เปรียบเทียบสเปคระหว่าง Honor เจ็ดสิบ Xiaomi 12T และ Nothing Phone 1 ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน แล้ววันนี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะลองมาทำคลิปเปรียบเทียบสเปคระหว่าง Honor เจ็ดสิบ Xiaomi 12T และ Nothing Phone 1 ซึ่งราคาของมือถือ สาม รุ่นนี้นะครับอยู่ระหว่างหมื่นกลางๆ ถึงหมื่นปลายๆนะครับและแต่ละรุ่นนะครับก็มีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไป จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาดูที่ด้านดีไซน์ก่อนนะครับสำหรับ Honor เจ็ดสิบ จะมีการดีไซน์ให้ฝาหลังโค้งแล้วก็จอภาพด้านหน้าโค้งด้วยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนเราจับมือถือ flagship อยู่ ดีไซน์กล้องด้านหลังนะครับ จะมี housing ขนาดใหญ่ชัดเจน ครอบทับทั้งเลนส์หลักเลนส์ย่อยและแฟลชและสำหรับ Xiaomi 12T นะครับ ดีไซน์ฝาหลังจะเป็นแบบโค้ง ส่วนจอด้านหน้านะครับจะเป็นแบบจอแบน ดูเรียบๆนะครับ ดีไซน์กล้องจะแบ่งชัดเจนนะครับ มีการจัดระเบียบระหว่างเลนส์หลักและเลนส์ย่อยอีก สอง เลนส์ พร้อม housing ครอบชัดเจนนะครับ ส่วน Nothing Phone 1 นะครับ ดีไซน์จะมีลูกเล่น แอล อี ดี ที่ฝาหลัง ด้านหน้าเป็นจอแบบแบนนะครับ แล้วก็ขอบตัด ส่วนกล้องหลังนะครับ จะมี housing และไฟ แอล อี ดี ชัดเจน และฝาท้ายนะครับ ยังสามารถมองเห็นวัสดุภายในได้บางส่วน เรามาดูด้านขุมพลังและสมรรถนะของ สาม รุ่นนี้กันบ้างนะครับสำหรับ Honor เจ็ดสิบ นะครับ จะมาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี Plus ห้าจี สถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร และ Xiaomi 12T นะครับ จะมาพร้อมชิปเซ็ต MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Ultra สถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ส่วน Nothing Phone นะครับ จะมาพร้อมชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด G Plus ห้าจี เหมือนกันกับ Honor นะครับ ที่เป็นสถาปัตยกรรม หก นาโนเมตร ความเร็วในการประมวลผลนะครับของ Honor เจ็ดสิบ แกนหลักจะอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ สามแกนรองนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และ สี่ แกนย่อยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ส่วน Xiaomi 12T นะครับ จะมีความเร็วในการประมวลผล สี่ แกนหลักนะครับ อยู่ที่ สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ และ สี่ แกนรองอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ส่วน Nothing Phone นะครับ ก็จะเหมือนกับ Honor เจ็ดสิบ นะครับ ความเร็วการประมวลผลแกนหลักอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ความเร็วประมวลผล สาม แกนรองอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ และ สี่ แกนย่อย หนึ่งจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนะครับ ก็เป็นชิปเซตแบบ Octa Core หมดเลย มาที่ จี พี ยู ของทั้ง สาม รุ่นนะครับ สำหรับ Honor เจ็ดสิบ จะมาพร้อม Adreno หกสี่สอง แอล Xiaomi 12T นะครับ จะมาพร้อม Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก และ Nothing Phone 1 จะมาพร้อม Adreno หกสี่สอง แอล เช่นกันครับ มาดูที่ RAM และ ROM ของทั้ง สาม รุ่นนี้กันนะครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้มี RAM และ ROM แบบเดียวกันนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นนั่นก็คือ RAM แปด กิก แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และ ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ระบบปฏิบัติการของทั้ง สาม รุ่นนะครับ ในส่วนของ Honor 70 จะมาพร้อม Magic ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ที่รันบน Android สิบสอง Xiaomi 12T นะครับ จะมาพร้อม MIUI สิบสาม ที่รันบน Android สิบสอง และ Nothing Phone 1 นะครับ จะมาพร้อม Nothing โอ เอส ที่รันอยู่บน Android สิบสอง ครับ มาดูที่ด้านขนาดกันบ้างนะครับสำหรับ Honor 70 จะมีขนาด เจ็ดสิบสามจุดสาม คูณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดสี่ คูณ เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง มิลลิเมตร Xiaomi 12T นะครับ จะมีขนาด เจ็ดสิบห้าจุดเก้า คูณ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดหนึ่ง คูณ แปดจุดหก มิลลิเมตร และ Nothing Phone 1 นะครับ จะมีขนาด เจ็ดสิบห้าจุดแปด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง คูณ แปดจุดสาม มิลลิเมตร น้ำหนักของ Honor 70 นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัม Xiaomi 12T นะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสอง กรัม และ Nothing Phone 1 นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้า กรัม ในส่วนของหน้าจอนะครับสำหรับ Honor 70 นะครับ จะอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Xiaomi 12T นะครับ จะมีขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว เป็นจอ AMOLED Dot Display ความละเอียด สองพันเจ็ดร้อยสิบสองคูณหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ พิกเซล และ Nothing Phone 1 นะครับ จะมีหน้าจอขนาด หกจุดห้าห้า นิ้ว เป็นจอ โอ แอล อี ดี ความละเอียด สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล Refresh Rate ของทั้ง สาม รุ่นนะครับ จะมีขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาดูที่ด้านความสว่างกันบ้างนะครับสำหรับ Honor 70 จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย nits Xiaomi 12T นะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเก้าร้อย nits ส่วน Nothing Phone 1 นะครับ จะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย nits การแสดงสีนะครับสำหรับ Honor 70 จะมีการแสดงสีอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Xiaomi 12T นะครับ จะมีการแสดงสีอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เช่นกัน และ Nothing Phone 1 นะครับ จะมีการแสดงสีอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านสี รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus เช่นกันครับ มาดูที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ เริ่มที่ Honor 70 กล้องหลังตัวที่เป็นกล้องหลักนะครับ จะใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดร้อย ขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสี่เก้า นิ้ว พร้อมกันสั่น อี ไอ เอส ขนาด ห้าสิบสี่ ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า มาพร้อมกล้อง Ultra Wide นะครับ ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ Depth สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ สำหรับ Xiaomi 12T จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ ISOCELL เอช เอ็ม หก ที่มีขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดหกเจ็ด นิ้ว พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด และกล้อง Ultra Wide ขนาด แปด ล้านพิกเซล ค่า F ที่ สองจุดสอง รวมไปถึงกล้องมาโครที่ สอง ล้านพิกเซล ค่า F สองจุดสี่ และ Nothing Phone 1 นะครับ จะมาพร้อมเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ที่มีขนาด หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นิ้ว พร้อมกันสั่นทั้ง อี ไอ เอส และ โอ ไอ เอส ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด มาพร้อมกล้อง Ultra Wide ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ค่า F ที่ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้านะครับ Honor 70 ก็จะให้กล้องหน้ามาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล ค่า F สองจุด สี่ Xiaomi 12T นะครับก็จะให้กล้องหน้ามาที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ค่า f สองจุดสองสี่ และ Nothing Phone 1 นะครับจะให้กล้องหน้ามาที่ สิบหก ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า มาดูที่ด้านแบตเตอรี่กันบ้างนะครับสำหรับ Honor 70 จะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์อาวพร้อมชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ Xiaomi 12T นะครับจะมาพร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวพร้อมชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และ Nothing Phone 1 นะครับจะมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวพร้อมชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับสำหรับ Honor 70 และ Xiaomi 12T จะไม่มีนะครับ ส่วน Nothing Phone 1 จะมีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี ห้าสิบสาม ลูกเล่นเด่นของแต่ละรุ่นนะครับสำหรับ Honor 70 จะสามารถถ่ายวิดีโอแนวตั้งและแนวนอนในเวลาเดียวกันได้ และระบบ High Frequency พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ซึ่งเป็นค่าของการกระพริบแสงที่หน้าจอเพื่อถนอมดวงตาในระหว่างการใช้งาน ส่วนลูกเล่นของ Xiaomi 12T นะครับก็จะมีโหมดวิดีโอที่หลากหลาย และลูกเล่นเด่นของ Nothing Phone 1 นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ที่ฝาท้ายนะครับสามารถตั้งค่าแบบต่างๆได้เรามาดูราคาเริ่มต้นของแต่ละรุ่นกันบ้างนะครับ โดย Honor 70 จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Xiaomi 12T จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ Nothing Phone 1 นะครับจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Go!